ติวัฒนา นางสาวจิรดาคำเกต เรืออากาศเอกหญิงรัชนกเกิดสุข และนางสาวสุภัตราหานเจริญ
กราบเรียนนายกสภามหาวิทยาลัย ข้าพเจ้าอาจารย์ดร.จันทนีเจริญศรี รองคณบดีฝ่ายบัณฑิตศึกษา คณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา ขออนุญาตเบิกผู้สำเร็จการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาประจำปีการศึกษา 2555 จำนวน 6 ราย ขึ้นรับปริญญาบัตรจากพานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ดังมีรายนามต่อไปนี้ สังคมวิทยาและมนุษยวิทยามหาบัณฑิต สาขาวิชาสังคมวิทยา นายปราโมทพันธ์สะอาด นางสาววรรณพรปันทเลิศ นางสาววาทินีวิชัยยา สาขาวิชามนุษยวิทยา นางสาวจิราพรทิโสภา นายชนันเมฆหมอก และนางสาวธัญธรสายปัญญา
ตามที่นัดหมาย ต้องรอปริญญาบัตรใบแรกที่ผ่าน ยังครับ เดี๋ยวต้องรอปริญญาบัตรใบแรก กราบ
กราบเรียนนายกสภามหาวิทยาลัย ข้าพเจ้ารองศาสตราจารย์กมลบุษบา รองคณบดีฝ่ายบัณฑิตศึกษา คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ขออนุญาตเบิกผู้สำเร็จการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา ประจำปีการศึกษา 2555 จำนวน 38 ราย ขึ้นรับปริญญาบัตรจากพานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ดังมีรายนามต่อไปนี้ ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาสถิติหลักสูตรนานาชาติ นายธรรมรัตน์พนิชยากุล นายภูลศักดิ์สิริโสม นางสาวปิยดาทองแจ่ม นางสาวทิพวรรณกันทอง วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาสถิติประยุกต์ นางสาวณัฐพรวัฒนกุล นางสาวชุติมาประภัสสรพิทยา นางสาวพัทยาทองหลิม นายนิธิด้วงชนะ ว่าที่ร้อยตรีบัณฑิตวณิชเศรษฐ์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม นางสาวเพิ่มสิริฉิมพารส สาขาวิชาวิทยาศาสตร์วิทยาการคอมพิวเตอร์ นายวัชรินทร์มัทุรสพงษ์พันธ์ นายสาโรจน์เชษฐนุช นายถปกรณ์กฤษดารักษ์ นายนพดลปัญญาวัย นายอภิชาติวชิระประดิษฐ์พร นายจตุพลบุญยะสนธิกุล นางสาวสุภรัตน์บุญหนุน นายกาลัญยูสูงใหญ่ นางรุตดาเย็นเยือก นายเกษมศักดิ์มังคลากุล นายขจรศักดิ์ปิยังกร นายจารุวัฒน์ไพไหล สาขาวิชาคณิตศาสตร์ นายคเนศพลเพชร สาขาวิชาเทคโนโลยีชีวภาพ นางสาวพิชามนแดงพราม นางสาวศรีประภัยชาขอนแก่น นางสาวเกษินีพิษงาม นางสาวยาดาบุญสอน นายนิติสารคำเรืองศรี นางสาวสุดาเนตรชลายุทธ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร นางสาวพัทธิลาสุดเลิศ นางสาวชุลีพรผู้พัฒน์ นางสาววัญชยาสอนศักดิ์ชัยสิงห์ นางสาวกรชนกแก้วประเสริฐสม สาขาวิชาเคมี นางสาวพัชรพรเทียมปาน สาขาวิชาการจัดการเกษตรอินทรีย์ นายปราโมทไทยทัศกุล นางสาวณัชชาลูกรัก นางสาววรรณพรเทพบัณฑิต และสาขาวิชาเทคโนโลยีการเกษตร นายพนาวันธงสันเทีย
กราบเรียนนายกสภามหาวิทยาลัย ข้าพเจ้าผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาญณรงค์อัศวเทศานุภาพ รองคณบดีฝ่ายวิชาการ คณะวิศวกรรมศาสตร์ ขออนุญาตเบิกผู้สำเร็จการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาประจำปีการศึกษา 2555 จำนวน 134 รายขึ้นรับปริญญาบัตรจากพานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ดังมีรายนามต่อไปนี้ ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิศวกรรมโยธา นางสาวกรวรรณอาจเลิศ ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต นายรัชเวชหานชูวงศ์ นางสาวปิยมนพัวพงศกร พันตรีหญิงสุวิมลเสนีวงศ์ณอยุธยา นางสาวพรทิพย์แก่งอิน นางสาวโสภิตาสังสมุทร วิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิศวกรรมโยธา นายวีรภพเมฆพฤกษาวงศ์ นายวินัยหอมศรีประเสริฐ นายเอกศักดิ์บุญช่วย นายอุกิจขวัญเกต นายชัชลิตสมเชื้อ ว่าที่ร้อยตรีธนพันธ์ภูวดลไพศาล นางสาววัฒนาปฐมทอง นายกำพลสุธาสุประดิษฐ์ นายพงศกรวังการสิริกุล นายจานุวัฒน์มณีไพโรจน์ นายจิรวัฒน์จันเลือง นายอมรเทพจิรศักดิ์จำรูนศรี นายสันติประมูลมาก นายภัคพงศ์ภัทราคม วิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิศวกรรมอุตสาหการ นางสาวสรินทาอภิติกร นางสาวสุปการมนทิลาลัย นางสาวจุฬาลักษณ์ปัญญาเรือง นางสาว จุลาพันธ์ทองขัน นางสาวดวงใจทาแก้ว ว่าที่ร้อยตรีหญิงนภาพรประชุมพร นางสาวนารีรัตน์ทาเหล็ก นายสุภวัฒน์ชูวาลี นางสาวอุสาวดีอินคล้าย นายนิติพัฒน์ตรีลานุรัตน์ นางสาวสิริธรดิศละ นายพัฒพงษ์ผู้มาลี นายสรัญเจริญสุข นางสาวอนัสยาบุญวัฒน์ นางสาวปริยานุชเมฆฉาย วิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิศวกรรมไฟฟ้า นายนิพนธ์ทองสุข นายอานนท์พ่วงชิงงาม นายวิวัฒน์ชุปพัฒน์ นายอภิสิทธิ์สุขยอด นางสาวจุฑารัตน์ธานลม นายสุรเชษฐ์โทวราพร นายวิโรจน์วงเสนุกูล นายพงษ์พันธ์เพียรพาณิชย์ วิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิศวกรรมเคมี นางสาวกิติยานิภากรสัมพันธ์ นางสาวแพรพัตตาอัจฉริยะปัญญากุล นายสุรเดชกนกวรการ นางสาวจันเพ็ญตีละวัฒนานนท์ นายมนชัยจิตติปัญญากุล นางสาววิไลพรเจริญสลุง นายสนั่นเขมอิดโลด วิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิศวกรรมเครื่องกล นายธีรพงษ์สมุทรอัสดง วิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาการพัฒนางานอุตสาหกรรม นายกิรติจินดา นายสุภชัย บุญหาว นายพิสารสกุลกอ นางสาวทิติพรศรีชมพู นางสาวปริกาธานจิต นางสาวธนพรเอื้อสิริพันธ์ นางสาวเบญจพรรณตาลนาถ นายพัชระอุไรพงศ์ นางสาวนิพาตาโนนพระกัง นางสาวมณีรัตน์เจนยุทธนา นางสาวศรีรัตน์อินทผลา นางสาวศรีอาภาลุมรัตน์ นายเจษฎาเหลืองสุข นายธวัชชัยชูวงศ์ศิริกุล นายนรินทร์ศรีน้อย นายนาวินบุญเลิศ นายพัชระเจริญนิธิปัญญา นางสาวรัตนามากเพชร นางสาววัชรีโสพลธรรมวินิต นางสาวสุนัฐถาตันปลูก นายสุภชัยขาวละออ นายอภิรักษ์แซ่เตีย นายธันสรุชชัยกิจเจริญชัย นายณัฐพงษ์ท่าตะเคียน นายทวีพงษ์แซ่ลิ้ม นายพิชิตพลเอี่ยมงาม นายวสุพลวงเดชงาม นายไวยพจน์ยศจำรัด นางสาวสุจิกาบุญเลิศ นายอัครวัฒน์ณัฐสิริชัยการ นายพิเชษฐ์ปูคภาค นายวัชรชัยพิมพกร นายสิทธิกรดวงแก้ว นายกิตพงษ์แม่งมิ่งเง่า นายฉัตรชัยสุนทรเพราะ นายเสกสิทธิ์ปกป้องเสถียร นายธวัชชัยขะเครือน นางสาวจินตนาสุขสถาน นายประเสนลีลาวุฒิประเสริฐ วิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาเทคโนโลยีการจัดการพลังงานและสิ่งแวดล้อม นางสาวอภิญญาผู้นิคม นางสาว นิสานาถอุดมมรกต นางสาวโยสิตาเลิกกิจ นายอนุภาพโตสุวรรณ นายธนารักษ์แผงเพชร นายยุทธจักรหินทอง นางสาวสุปรียาแสงมณี นายโชคชัยแสนศรีละ นายยุทธพงศ์สิงแก้ว นายวิทูลภักดีศรี นางสาวบัวทิพย์บัวศักดิ์ นางสาวสุกัญญามุตตะ นายนพรัตน์โสภาลุน นางสาวนิมมานรดีเกตเดชา นางสาวปริญญาเสนาวงศ์ นายธนนท์ใจหวัง นายแสงชัยธีรกุลวณิช นางสาวชุติมาสุวรรณ นางสาวสตาบงกฎนินแสง นายอานนท์ดวงพิลา นายอนุวรรณทองหมู่ นางสาววรางคณาลิมปิกุล นางสาวนฤมล นิรรัตน์สุวรรณ นายพระสาธรเกษตรวิทย์ นางสาวชุติมาปลอดโปร่ง นางสาวจริยาคงเจริญ นางสาวสมาพรมาลัยเล็ก นางสาวสิริพางแก้วสมุทร นางสาวระดาวันสวัสดิ์สุข นายปิยพลพันเอี่ยม นายปกป้องทอสุวรรณ นายอริตาธานโรจน์ นางสาวภัทราพรแย้มขยาย นายอภิสิทธิ์อัศวะ ชาติธงชัย นายธนศักดิ์มานิตธรรมพงศ์ นางสาววริศราเปลี่ยนกิน นายพรพีมณีแก้ว นางสาวณัชชา พัชนะ วิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิศวกรรม และการจัดการเชิงธุรกิจ นางสาวสริญญาคงเสรี นางสาวนิชาสุโข ดมโชติ นายณัฐพงษ์สังขโห นายภูวดล หานเทพพิน วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิศวกรรมทางการแพทย์ นางสาวเมวลีโรจนกุล และนางสาวปาริตาดิษสิริ
กราบเรียนนายกสภามหาวิทยาลัย ข้าพเจ้ารองศาสตราจารย์นายแพทย์ปรีชาวณิชเศรษฐกุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์ ขออนุญาตเบิกผู้สำเร็จการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาประจำปีการศึกษา 2555 จำนวน 15 ราย ขึ้นรับปริญญาบัตรจากพานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ดังมีรายนามต่อไปนี้ ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาชีวเคมีและชีววิทยาโมเลกุล นางสาวสุภัทราวัฒนสาธิตอาภา วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การแพทย์ นางสาวรัตดามีสุข นางสาวเพชรลุ่งเทียบทอง วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาเวชศาสตร์ชุมชนและเวชศาสตร์ครอบครัว นางอันทิลิมาพิสัยพันธ์ วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาชีวเคมีและชีววิทยาโมเลกุล นายคมกฤษสวัสดี วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาการแพทย์แผนไทยประยุกต์ นายปรัชญาเพชรเกต นางสาวธนพรอิสระทะ นางสาวพิรชาจำปาเงิน นางสาววัชราพรพัฒคัน นางสาวนันทิกาพรหมมี นางสาวนินนาถอินทริศ นางสาวภารชาสุทน นางสาวสิริกัญญาสยมภาค นางสาวสุมนาจินดาพงศ์ และนางสาวอาริยาอนุตเกิงกุล
กราบเรียนนายกสภามหาวิทยาลัย ข้าพเจ้าผู้ช่วยศาสตราจารย์เทคนิคการแพทย์เสกสรรสโมสรสุข รองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะสหวิทยาศาสตร์ ขออนุญาตเบิกผู้สำเร็จการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาประจำปีการศึกษา 2555 จำนวน 10 ราย ขึ้นรับปริญญาบัตรจากพานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ดังรายนามต่อไปนี้ วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาชีววิทยาศาสตร์ หลักสูตรนานาชาติ นางสาวรัชนูบุญยง นายคณาวุฒิโพธิวงศ์ นางสาวมนชนกบุญยหงษ์ เทคนิคการแพทย์มหาบัณฑิต ร้อยตำรวจเอกหญิงสุภรดาอิงคนันท์ นางสาวยุวดีอยู่สุข นางสาววรยุพาถมปัต นางสาวนิษฐาพรหมมา นายเจียศักดิ์กมลอินทร์ นางสาวสรัญพัฒน์งามเดชาวัฒน์ และนางบุษกรสันติสุขลาภผล
กราบเรียนนายกสภามหาวิทยาลัย ข้าพเจ้าผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงนงลักษณ์เจริญวรลักษณ์ รองคณบดีฝ่ายบัณฑิตศึกษา คณะทันตแพทยศาสตร์ ขออนุญาตเบิกผู้สำเร็จการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาประจำปีการศึกษา 2555 จำนวน1ราย ขึ้นรับปริญญาบัตรจากพานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ดังมีรายนามต่อไปนี้ ทันตแพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาทันตแพทยศาสตร์ หลักสูตรนานาชาติ นายแมนสวงวงศ์อภัย
กราบเรียนนายกสภามหาวิทยาลัย ข้าพเจ้าผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีรนุช ห้านิรติสัย รองคณบดีฝ่ายวิชาการ คณะพยาบาลศาสตร์ ขออนุญาตเบิกผู้สำเร็จการศึกษา ระดับบัณฑิตศึกษาประจำปีการศึกษา 2555 จำนวน 16 ราย ขึ้นรับปริญญาบัตรจากพานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ดังรายนามต่อไปนี้ พยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาการพยาบาลเวชปฏิบัติชุมชน นางอภัสราเอี่ยมสำอาง นายชยกิจว่องไว นางยุพินพวายน นางจันเพ็ญหวานคำ นางสาวทองดารินีเมียดพรหม นางสาวนภาพรลิ้มฮกไล้ นางสาวพุทธิตาพรหมวิอิน นางรัชนีพรณถลาง นางอิสรีรัตน์สืบศรี สาขาวิชาการพยาบาลสุขภาพจิตและจิตเวช นางนิชาพัฒน์มณีพันธ์ นางสาวมาริสางามศรี นางสาวกนกพรทองคุ้ม สาขาวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่ นางสาวกนกพันธ์โสพลรัตน์ นางสาวปานีสายรัตน์ นางรัตดาศิลาเลียม และ พันตำรวจโทหญิงสุดารัตน์ ควรพฤกษ์
กราบเรียนนายกสภามหาวิทยาลัย ข้าพเจ้าอาจารย์ดร.พิมลมาศ วรรคณาพล รองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมือง ขออนุญาตเบิกผู้สำเร็จการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา ประจำปีการศึกษา 2555 จำนวน 45 ราย ขึ้นรับปริญญาบัตรจากพานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ดังมีรายนามต่อไปนี้ สถาปัตยกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต นายประวีณตรีวัฒนวงศ์ นายเฉลิมพลถนอมกลาง นางสาวปิยพรประจักษ์ทิพย์ นายกวินปวรธนจันยา นางสาวปรางชมพูกูลพฤกษี นางสาวชุติมนเสียงสุทธิวงศ์ นางสาวปารวีตั้งจิตวิทยา นายชุติพงศ์คุรุรัตน์พันธ์ นายณัฐพลเตชะพิชิตโชค นางสาวพานิชพัฒน์สิริสวัสดิ์วัฒนา นางสาวออนจิรานพพรมงคล นางสาวทัศพรอินทรนันท์ นางสาวจิรนันท์เทียนทอง นางสาวสารินีกันธนะ นายสุภวิทย์ศรีอุบลมาศ นางสาวสสลักษณ์พืชผล นางสาวกนกวรรณมาสุวรรณ นายรุ่งโรจน์เมธชนัน นายปัณทัศน์เพชรดี นายปัณวัฒน์เดชขจรวุฒิ สถาปัตยกรรมภายในมหาบัณฑิต นางสาวปรางสุวรรณปานเพียร นายวุฒินันท์ปุยวัฒนา นางสาวสุการดากาสัง การผังเมืองมหาบัณฑิต นางสาวสาวิตรีเดชมา นางสาวพรพันธ์เทียนสุวรรณ วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชานวัตกรรมการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ นายอัครรัตน์อารัมวิโรจน์ นายเผด็จพลพงษ์สวัสดิ์ นายณัฐนนท์แม้นทอง นางสาวธนพรวงดนตรี นางสาวพินสิริพิริยพรกิจ นายจีรวัฒน์มาลีลักษณ์ นายสุรสิทธิ์พันธนาคง นายนพรุตบรรจงจิต นายเอกราชเพชรล่อเหรียญ นางสาวชนทิชาเจตนาธรรมจักร นางสาวพิมพันธ์งามพัก นางสาวณัฐพัฒน์แพรปานีต นางสาวอุบลรัตน์ดุลศิลา นายวิษณุโคมจุมจัง นายธเนศเทพประโคน นางสาวจีราพรติยจามร นายวัสวัสดิ์โชติวงศ์อริยะ นายสมพงษ์โสธรักษ์ นางสาวณัชนันท์วัชราภรณ์ และนายสมบูรณ์จันแสนโชติ
กราบเรียนนายกสภามหาวิทยาลัย ข้าพเจ้ารองศาสตราจารย์ศศิธรเทพตระการพร รองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะสาธารณสุขศาสตร์ ขออนุญาตเบิกผู้สำเร็จการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา ประจำปีการศึกษา 2555 จำนวน 8 ราย ขึ้นรับปริญญาบัตรจากพานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ดังมีรายนามต่อไปนี้ สาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิต นางสาวทิติมากิ่งกระโทก นางสาวสุภาพรแน่นอุดร นายวัชรินทร์แสงสำริดผล นางสาวณัชชาเปรมประยูร นางพัชรีรอดสวัสดิ์ นายวันชัยสมใจเป่ง นางสาวเอมาซอ และนายดีไซน์ทวายีรอดซิ
กราบเรียนนายกสภามหาวิทยาลัย ข้าพเจ้าศาสตราจารย์สมนึกตั้งเติมสิริกุล ผู้อำนวยการสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธร ขออนุญาตเบิกผู้สำเร็จการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาหลักสูตรนานาชาติ ศึกษาเป็นภาษาอังกฤษประจำปีการศึกษา 2555 จำนวน 21 ราย จากจำนวนผู้สำเร็จการศึกษาทั้งสิ้น 42 ราย ขึ้นรับปริญญาบัตรจากพานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ดังมีรายนามต่อไปนี้ ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมศาสตร์และสาขาวิชาเทคโนโลยี นางกนกทิพย์บุญยรัตนกลิน นายณปภัสปิยชัยกุล นายปรัชญาสังสมบูรณ์ นางสาวณัฐสุภักดิ์ช่อวิเชียร นางพรณีศรีร่มรื่น นายปรเมศอารมณ์ดี นางสาวชยรัตน์ตันธนสริต วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาเทคโนโลยี และสาขาวิชาวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี นายพันสรานสรานลม นายพุทธชงเขียวสะอุ่ม นายกฤษอินทจักร นางสาวสวนีแซ่ฉาย วิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีวิศวกรรม สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารสำหรับระบบฝังตัว และสาขาวิชาวิศวกรรมโลจิสติกส์และระบบห่วงโซ่อุปทาน นางสาวพิมลลักษณ์สิทธิกรไพบูลย์ นายสุวิวัฒน์วัชรพงศ์ นายสุรศักดิ์บุญกล้า นายภาคภูมิปฐมภาค นายชวลิตโควีระวงศ์ นายวงศกรนิติโสภา นายวริศลิมลาวัน และนายพงษ์ชยนต์ศรีสุวรรณ
กราบเรียนนายกสภามหาวิทยาลัย ข้าพเจ้ารองศาสตราจารย์สุพงษ์ตั้งเค็งสิริสิน ผู้อำนวยการสถาบันภาษา ขออนุญาตเบิกผู้สำเร็จการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาประจำปีการศึกษา 2555 จำนวน 86 ราย ขึ้นรับปริญญาบัตรจากพานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ดังมีรายนามต่อไปนี้ ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่ออาชีพ